เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ สามร้อยสิบสี่ นะซึ่งหลวงพี่ก็จะได้มาพูดถึงในพระไตรปิฎกเล่มที่ เก้าสิบ นะในเรื่องราวของ จิตนะในเรื่องราวของ กุศลธรรมนะในโลกุตตรธรรมในเหตุปัจจัย นะในสุขเวทนาในอุเบกขา นะซึ่งในเรื่องของจิตนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญอย่างยิ่งยวดนะ เพราะว่า จิตนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้ รับรู้นะจิตเป็น ที่เราจะแบบสุขหรือทุกข์นั้นเนี่ยนะก็อยู่ที่ จิตของเรา นะการที่จะประสบความสำเร็จหรือ ไม่สำเร็จนั้นเนี่ยนะ ที่จะทำให้ ชีวิตมีความสุขไหมนะก็อยู่ที่จิตนี่แหละเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของห้วงเวลาแห่ง ความสุขนะความประทับใจที่มัน ประทับอยู่ในจิตของเรา นะทำให้เราแบบ มีความ ซาบซึ้ง ปลื้มปิติ นะใน ในชีวิต ของเรานั้นเนี่ยนะ ซึ่งความสุขนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมาจากการที่มีสุขภาพที่ดีสุขภาพที่แข็งแรงนะมีจิตใจที่ สงบเบิกบานแช่มชื่นนะผ่อนคลาย นะมีสมาธินะหรือว่าอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติซึ่งวันนี้ หลวงพี่ก็อยู่ที่วัดท่าตอนที่ชายแดนพม่านะวัดท่าตอนนี้ก็อยู่ เอ่ออำเภอเหนือสุดนะของ เชียงใหม่คืออำเภอแม่อายนะประเทศเพื่อนบ้านของเราถัดจากนี้ไป สามกิโลก็จะเป็นเมืองยอนนะ เมืองยอนแม่น้ำที่เห็นนี่คือแม่น้ำกกนะที่ไหลมาจากประเทศพม่านะแล้วก็ จะไหลออกสู่แม่น้ำโขงที่จังหวัด เชียงรายนะเพราะนั้น ชีวิตของคนเรามันก็ต้องต้องต้องมีความหวังนะต้อง เอ่อหวังความสำเร็จหวังความภาคภูมิใจนะหวังได้รับการเป็นที่ยอมรับ อะไรที่เราคิดว่ามันทำแล้วเป็นสุขนะเป็นกุศลธรรม นะเราก็พึงกระทำนะเพื่อให้เกิด ใน สุขเวทนาแม้ในคาใดถ้าหากว่ามัน มันไม่ผิดมันไม่สมหวังนะเราก็วางอุเบกขานะเพราะนั้น การทำสิ่งใดๆครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่ามันการเริ่มต้นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีความ สำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งเวลามาดู จิตใจของเราให้ให้ดีนะดูแลทุก นาทีนะอย่างมีคุณค่านะ อย่าได้ไปเก็บเอาสิ่งที่ จะทำได้ในวันนี้ไปไว้วันพรุ่งนี้ผัดกันไปเนี่ยเพราะฉะนั้น เวลานั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะ ทุกความสำเร็จเนี่ยล้วนต้องการเวลาเวลานั้นจะ ให้การเรียนรู้กับเราให้ประสบการณ์กับเราเพราะนั้น เราจะต้องรู้ คุณค่าที่แท้จริงของ เวลาแล้วต้องทนุถนอมเวลา ไว้ด้วยความ รักนะเพราะว่า มันเวลามันเป็นสมบัติชิ้นเดียวอะที่เรา จะพึงมีนะไม่ว่าจะเป็น คนรวยคนจนต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ เพราะนั้นก็ขอให้เราได้มี อารมณ์เชิงเบือกเชิงบวกดื่มด่ำกับเวลาแห่งปัจจุบันขณะนะสามารถที่จะทำทุกสิ่งได้สำเร็จตามความ เป้าหมายนะเป็น ประโยชน์สุขนะแก่ส่วนรวมทั้งหลายเพราะนั้นก็ถึงบอกว่าเวลานั้นมันเป็น ทรัพย์สินที่ สำคัญที่สุด นะแม้แต่ต้นไม้ทั้งหลายนะที่เกิดขึ้นนะที่อยู่ด้านหลังของพี่นี้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นต้นสัก นะต้นหลายๆอย่างต้นยาง นะ หรือ พวกข้าวโพดที่ ชาวไร่ปลูกเนี่ยก็ล้วนแต่เกิดจาก เมล็ดพันธุ์หรือ กล้านะของต้นไม้นั้นๆนะเพราะนั้น ก็สืบเนื่องมาจากปัจจุบันที่จะกำหนด อนาคตได้เพราะนั้นเราต้องจัดการกับเวลานะ ของเราให้ให้ดีที่สุดนะเพื่อประโยชน์ต่อตัวเราแล้วก็ประโยชน์กับทุกคน นะ มี ความเบิกบานในการดำรงชีวิตนะเพราะว่า ขอให้เราได้รู้ว่า พลังแห่ง นิสัยแห่งความมุ่งมั่น นะพลังที่เปลี่ยนไปด้วยความรักและมิตรภาพนั้นเนี่ย นะเป็นพลังเป็นพลังที่เราพึงจะต้อง รักษาไว้นะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันก็จะ ต้องใช้ระยะเวลานะต้องใช้ระยะเวลาในอย่างเนิ่นนานที่เราจะต้อง จัดการกับ เวลาที่ยังเหลืออยู่เพราะเขาบอกว่าเวลานั้นเนี่ยคือโรงเรียน ที่เราจะได้ เรียนรู้นะเพราะนั้น ถ้าเมื่อวานนี้มันก็เป็นอดีตไปแล้วเพราะนั้นเราอย่ารีรอนะ ที่จะรอให้ถึงเวลาพร้อมมันไม่มีเวลาที่เหมาะหรอก วันนี้มันเป็นเวลาที่ ที่ดีที่สุดแล้วนะเพราะนั้น ความสำเร็จทั้งหลายนั้นเนี่ยมันก็ล้วนมาจาก การต้องใช้เวลาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นและการ รักษาเวลานั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องของมารยาทอย่างมากนะที่ครูบาอาจารย์บอกว่ามาเร็วกว่านัดหมายสามชั่วโมงดีกว่ามาสาย หนึ่งนาที ดังนั้นโอ้โหการมาสายนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดพลาดนะเป็นการเสียมารยาทอย่างมากมาเร็วกว่านั้น ดีกว่านะเพราะนั้นเอ่อเราต้องเอ่อ ใช้เวลาให้คุ้มค่านะเพราะเวลานั้นจะเป็นบทเรียนของเราได้อย่างมากมายนะขอให้เราได้รู้คุณค่าถึง สิ่งที่ อยู่กับปัจจุบันขณะแล้วก็ลงมือทำในปัจจุบันขณะหรือเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องไป รออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น เวลาที่เราอยู่กับ ครอบครัวหรือคนที่เรารักนะหรือการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย แม้มันจะเป็นการเสียเวลานะแต่ว่ามันถ้าหากว่ามัน มันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเนี่ยมันก็ไม่ไม่เสียเปล่าไม่เสียหลาย นะเพราะนั้นก็ ขอให้เรานั้นเนี่ยได้ใช้เวลานะ อย่างคุ้มค่าให้ดีที่สุดนะที่จะดื่มด่ำกับวันเวลาดื่มด่ำกับ ความสัมพันธ์นะระหว่างเพื่อนฝูง นะรวมถึงการได้ ช่วยเหลือผู้อื่นนะการ มีความไม่เห็นแก่ตัวแล้วสามารถที่จะดึงศักยภาพทั้งหลายทั้งของตัวเราเองแล้วก็ ของผู้อื่นนะ ให้ได้ดีที่สุดนะสามารถที่จะจัดการ ในเรื่องของเวลาทั้งของตัวเราและของผู้อื่นเพราะว่าเวลานั้นถือว่าเป็น ทรัพย์สินที่ สำคัญที่สุดนะเพราะนั้น ในเรื่องของจิตนะที่บอกว่าเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญนั้นเนี่ยเวลาก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะ เช่นเดียวกันโดยเฉพาะเวลาแห่งปัจจุบันขณะนะจิตที่มีสติระลึกรู้นะ การกระทำการใดๆก็ต้องอาศัยใน กุศลธรรมนะ ซึ่งเป็นหลักแห่ง โลกุตตรธรรมนะเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะที่จะทำให้เราสามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่าง มีความสุขและ ประสบ ความ สำเร็จในชีวิตได้แม้ในคราใดที่มันผิดหวังก็สามารถที่จะวาง อุเบกขาได้นะ วันนี้หลวงพี่เองก็เดินทางจาก อำเภอเชียงดาวนะมาวัดท่าตอนมาฟังปาฏิโมกข์เพราะวันนี้เป็นวันแรมสิบสี่ค่ำเป็นวันพระ นะก็มี องค์แสดงปาฏิโมกข์ซึ่งเป็นพระวินัยนะของศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อของพระสงฆ์แต่เป็นภาษาบาลี นะ ก็ระหว่างทางที่อยู่แถวเชียงดาวก็ฝนตกนะหนักนะดังปอกปัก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 ทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยเป็นเด็ก นะที่เห็นพ่อค้าเขาคั่วข้าวโพดนะคั่วข้าวโพดมันไม่ได้เป็นตู้กระจกแบบป๊อปคอร์นในสมัยก่อนไม่มีสมัยพี่เด็กๆนะเนี่ย มันเป็นแบบเป็นถังแล้วก็แบบว่าเป็นคล้ายๆ เป็นถังกลมๆคล้ายๆปี๊บอ่ะนะแล้วเขาก็เจาะรูนะ ทั้งแต่เจาะรูเล็กหน่อยแล้วก็เอาเม็ดข้าวโพดใส่ลงไปแล้วก็ คั่วกับก็คือแกว่งไปแกว่งมากับให้ ให้มีถ่านนะ มีถ่านก็คั่วกับเตาอ่ะความร้อน จาก ถ่านเนี่ยมันก็มาที่ ที่ ที่ปี๊บนั้นน่ะนะที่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 คั่วแล้วมันก็ทำให้เม็ดข้าวโพดนะแตกดังป๊อกปักป๊อกปักป๊อกปักวันนี้เลยทำให้ได้เห็นนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะมันเป็น มันเป็นโสตวิญญาณนะถ้าพูดถึงขันธ์ห้าในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันเป็นโสตะโสตวิญญาณคือวิญญาณแห่งการได้ยินเสียงนะมันเพราะว่ายังไงฝนตกมามันต้องยังป๊อกปักป๊อกปักป๊อกปักแน่นอนนอนก็เลยบางทีทำให้แบบไปนึกถึงอะไรอ่ะไปนึกถึงความจำเก่าๆจำความจำเก่าๆที่สมัยเป็นเด็กอ่ะไปยืนรอซื้อข้าวโพดคั่วซึ่งแบบมันหอม นะมันมีทั้งข้าวโพดเค็มที่เขาเอา น้ำเกลือผสมน้ำตาลนะแล้วก็เอา ใบตองทำเป็นแบบ แบบเป็นที่พรมอ่ะแล้วก็เอามาคลุกมันก็จะออกเค็มๆหวานๆหอมๆเพราะว่ามันเป็นข้าวข้าวโพดคั่วที่แบบว่า เพิ่งคั่วสดใหม่ๆอ่ะแล้วก็ซื้อเพียงแค่สลึงเดียวเนี่ยโอ้มันก็สามารถจะทานได้หรือว่าเขาอ่ะหรือว่าถ้าเป็นข้าวโพดหวานเขาก็เอาน้ำตาลปี๊บอ่ะน้ำตาลมะพร้าวอ่ะมาเคี่ยวแล้วก็เอาเอาข้าวโพดเนี่ยไปคลุกนะคลุกด้วยกรรมวิธีเขาแล้วก็ขายสลึงเดียวแต่ว่าพอดีรู้จักกันเขาก็ให้ได้เยอะหน่อยอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เราก็ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกเขาใส่นะก็เอากระป๋องไว้ใส่อะไรเงี้ย มันนี่นี่คือคือ คือ สัญญาก็คือความจำได้นะ เป็นโสตวิญญาณนะ จำได้ถึงรสเค็มและรสหวานของข้าวโพดถ้าเป็นข้าวโพดหวานก็จะรสหวานมันเป็นอย่างนี้นะรสเค็มมันเป็นอย่างนี้นะมันยังไม่มีเพี้ยนเลยว่าเว้นแต่จะเป็นอัลไซเมอร์ ว่า กินรสหวานแล้วมันกลายเป็นรสเค็มอะไรเงี้ยแต่จริงๆถ้าเป็นปกติทั่วไปก็หวานก็คือหวานเค็มก็คือเค็มนะ เอ่อมันก็คือมันอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นใน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยตอนนี้หลวงพี่ก็ทำอัฐิบรรจุ กระดูกนะที่เก็บอัฐิพระสงฆ์อาภาษก็ทำให้มันดูแบบ มีความหมายหน่อยฐานสูงขึ้นมาเก้าสิบเก้าเซนนะ เผื่อจะมีญาติโยมมาไว้กระดูกบรรพบุรุษนะเพื่อให้ลูกหลานนะมีความก้าวหน้าอยู่เย็นเป็นสุขนะลึกเข้าไปสามสิบเจ็ดแต่ละช่องลึกเข้าไปสามสิบเจ็ดเซนก็คือธรรมแห่งโพธิโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนะธรรมที่จะ ปกป้องคุ้มครองชีวิตไม่เป็นสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่ที่บาทสี่พละห้าอินทรีย์ห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดและต่างๆหรือความกว้างสามสิบเก้าเซนนะก็เป็นความหมายของคุณพระรัตนตรัยก็ได้หรือความหมายของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้เก้าก็คือความ ก้าวหน้าเหล่านี้เป็นต้นนะสูงห้าสิบเก้าเซนนะก็เออมีความหมายว่าเป็นเรื่องของขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะรูปเพราะว่ากายนี้ก็ประกอบไปด้วยรูปและนามรูปก็คือกายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้น เป็น นามต่างๆแต่ตัวที่จะทำให้เราบรรลุนิพพานนั้นมันมันจะต้องเป็นตัวของแห่งของของธาตุรู้คือรู้สักแต่ว่ารู้นะรู้ถึงสุขทุกข์แล้วก็รู้ไปอย่างนั้นน่ะนะ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นก็ อันนี้ก็ เป็นอะไรอ่ะเป็นเป็นเหมือนเป็นเคล็ดแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับงมงายเพียงแต่ว่าเราก็ใช้หลักตัวเลขเลขเก้าเลขห้าเลขสามนะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็เพื่อความเป็น สิริมงคลนะของการดำรงชีวิตอย่างน้อย ไอน์สไตน์เองซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ยังเชื่อในพุทธศาสนาในเรื่องของพลังงานพลังแห่งบุญบาปพลังแห่งความดีนะหลวงพี่ยังเชื่อมั่นว่าพลังแห่งบุญพลังแห่งความดีเนี่ย มันจะต้องสะท้อนย้อนกลับนะผู้ที่ทำดีหรือทำบุญนะแต่ว่าบางทีชาตินี้มันอาจจะไม่ดีนั่นอันเป็นเพราะอดีตชาติที่แบบว่ามันมันทำมาไม่ดีซึ่งแบบ เราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าทำอะไรมาแม้แต่บางทีสัตว์เดรัจฉานเนี่ยอย่างหลวงพี่เห็นสุนัขที่แบบว่า โอ้โหทำไมเกิดเป็นสุนัขแล้วยังทุกข์อีกลูกสิบเอ็ดตัวโดนคนเขาเอาไปหมดเลยสามีตัวเองนะคือ สามีตัวเองก็โดน วางยาตายอีกกลายเป็นสุนัขโดดเดี่ยวเป็นสุนัขแม่ไม้นะ เศร้าหมองนะ อะไรต่างๆเนี่ยขนาดสุนัขมันยังเจอในเรื่องของของกรรมเลยแต่ว่า เนี่ยมันก็เพราะนั้น กฎแห่งพลังงานนะกฎแห่ง กรรมเนี่ยมันมันไปด้วยกันนะคือทำดีมันย่อมได้ดีแน่ถ้าทำชาตินี้สั่งสมไว้แล้วเหมือนอย่างที่เมื่อกี้หลวงพี่บอกว่าดอกไม้หรือต้นไม้ที่มันเติบโตขึ้นมาในวันนี้มันก็เป็นผลจากเมล็ดข้าวโพดหรือเมล็ดของต้นสักหรือกล้าของต้นสักนะหรือกล้าของต้นยางที่ปลูกไว้ในวันก่อนนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นก็ขอให้เรานั้นได้มีจิตใจที่มั่นคงมีจิตใจที่มุ่งมั่นนะที่จะ รักษาเวลาให้ดีรักษาจิตของเราให้ดีนะมีแผนการในการ ดำรงชีวิตนะให้ดีที่สุดนะใช้ ชีวิตอย่างสมดุลนะสามารถที่จะปล่อยวางได้ปัญหาอะไรที่มันหนักหนาเกินไปก็สามารถที่จะปล่อยวางเมื่อมันทำไม่ได้มันก็คือไม่ได้เพราะนั้นเราต้อง ยอมรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับในชีวิตนะใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอย่างพอดีใช้ชีวิตอย่างมี ประสิทธิภาพนะเพราะนั้น สิ่งแวดล้อมนะไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติก็ดีหรือผู้คนก็ดีเนี่ยล้วนแต่มีผล ในเรื่องของจิตใจนะซึ่งในเรื่องของจิตนั้นก็อยู่ในหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะในในเล่มนี้ก็ก็หนาอยู่นะหนาอยู่หนาเกือบจะเล่มสุดท้ายแล้วประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยอะนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ่อ เก้าสิบเจ็ด หน้านะวันนั้นที่หลวงพี่อ่านมาเจอถ้อยคำก็มีอยู่ในหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หน้า สี่ร้อยสิบสาม หน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งพันสิบ หน้า สามสิบ หน้า เก้าร้อยสามสิบสาม หน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็หน้า สองร้อยห้าสิบ นะซึ่งเป็นเรื่องราวของจิตในเรื่องราวของกุศลธรรมและโลกุตตรธรรมนะที่เป็นธรรมนะเพื่อความ หลุดพ้นนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้น การดำรงชีวิตนะที่มันจะต้องมีทุนสังคมมีทุนแห่งเวลานะมีทุนแห่งความรู้นะที่เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างสมดุลในสภาพแวดล้อมนะ การมีพื้นฐานนะของความจำเป็นของชีวิตในปัจจัยสี่นะ เพื่อประสิทธิภาพในการ ดำรงชีวิตหรือแม้แต่การ พักผ่อนนอนหลับต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นก็ขอให้เรานั้นได้วางแผนในการใช้ชีวิตใช้ชีวิตอย่าง มีเหตุมีผลนะใช้ชีวิต อย่างทางสายกลางคือมัชฌิมาปฏิปทานะอาศัยในหลักของกุศลธรรมนะเพื่อการบรรลุในโลกุตตรธรรมเข้าใจในเหตุปัจจัยว่าเหตุดีนั้นเนี่ยผลก็ย่อมดีสุขเวทนาก็คู่กับทุกขเวทนาการเกิดขึ้นก็ต้องมีการตั้งอยู่และมีการดับไปในที่สุดเพราะฉะนั้นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องเอ่อมีอุเบกขานะคือการเอ่อวางเฉยนะเพราะฉะนั้นการศึกษาตลอดชีวิตนั้นจึงถือว่าเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญนะที่เราจะต้องเอ่อเรียนรู้นะทนุถนอมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะในเรื่องราวของครอบครัวในเรื่องราวของเอ่อการรักษาเวลาเห็นความสำคัญของเวลาเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น การมีสุขภาพดีเป็นเรื่องที่มีความสำคัญแต่จิตใจที่มีความสงบเบิกบานแช่มชื่นนะสดใสผ่อนคลายมีสมาธินะ ก็ถือว่าเป็น ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการดำรงชีวิตเพื่อความสุขและความ เจริญก้าวหน้าของ เราขอให้เราได้มีความเชื่อมั่นในพลังแห่งคุณงามความดีศรัทธาในคำสอนนะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของ กรรมว่าบุคคล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย นะ บุคคลทำกรรมอันใดไว้ไม่ว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของกรรมเนี่ยมันไม่มันจะไปแก้กรรมด้วยการลอดท้องช้างอะไรต่างๆนี่มันคงไม่ใช่นะมันก็ต้องรับกรรมกันไปเพียงแต่ ก็อาจจะแบบทำความดีให้มากขึ้นนะเหมือนกับว่าเป็นเกลือในแก้วเกลือยี่สิบเม็ดในแก้วน้ำแก้วหนึ่งเนี่ยมันจะรู้สึกเค็มนะเพราะน้ำมันมีน้อยแต่ถ้าเอายี่สิบเม็ดนี้ไว้ในกระป๋องแล้วใส่น้ำเต็มมันก็จะไม่ค่อยเค็มแต่ว่ามันก็ยังเป็นน้ำเกลืออยู่ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็เหมือนยังเป็นบาปอยู่แต่ว่ามันก็เจือจางลงต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น ความสุขจากสุขภาพที่แข็งแรงความมีมิตรภาพความมีความสัมพันธ์นะความทำงานที่สำเร็จมีเป้าหมายได้รับความชื่นชมเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นความปรารถนานะ ของมนุษย์นะถือว่าเป็นกฎแห่งความสำเร็จนะ ที่เราอยากจะได้เสพในห้วงเวลาแห่งความสุขนั้นด้วยความ ประทับใจนะ และ ถือว่าเป็นของขวัญที่โลกใบนี้ได้ให้แก่เราด้วยความหวังและความ ความภาคภูมิใจนะด้วยจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนะดื่มด่ำกับ ชีวิตที่มีความหมาย จิตนั้นสำคัญเป็นหนักหนา หากกล่าวด้วยวาจามีมากหลาย จิตเบิกบานจิตสงบดีมากมายย่อมทำให้กายแข็งแรง ชื่นบาน ดี กุศลธรรมนั้นพึงสั่งสมสร้างเพื่อไปสู่โลกุตตรธรรมเช่นนี้นั่น เหตุปัจจัยทั้งหลายที่เกิด มานี้พลันเพราะ ผล ย่อมเป็นผล แน่นอนนั่น ในบั้นปลายการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เป็นสิ่งธรรมดาในชีวิตนั่นคาใดผิดหวัง โศกเศร้าเช่นนี้พันขอให้วางอุเบกขานั้นย่อมดีงามห่วงเวลาแห่งความสุขพึงระลึกรู้ ประทับใจ อยู่ในปัจจุบันเช่นนี้นั่น ความสุขจากสุขภาพดีจิตใจดีย่อมดีพลันความผ่อนคลาย สุขสันต์ในธรรมชาติที่งดงามมีความหวังความภาคภูมิใจในชีวิต เริ่มต้นด้วยสิ่งที่ดีเป็นแม่นมั่นปัจจุบันขณะย่อมดีพลันเพราะเมื่อวานคืออดีตที่ผ่านมาอย่าลีลอในการทำความดีนั่น สั่งสมกุศลธรรมดีหนักหนาถนอม กายใจและวันเวลาดูแลทุกนาที ที่งดงามลงมือทำเดี๋ยวนี้กันเถิดหนาอย่าผัดวันประกันพรุ่งไม่ดีแน่เวลาคือทรัพย์สิน ต้องดูแล ทนุถนอมเวลา อย่างดีงาม ดูแลทุกนาทีให้มีค่าเพราะทุกสิ่งนั้นหนา ย่อมหมดได้ ดื่มด่ำกับ ปัจจุบันขณะดีมากมาย ทำสำเร็จนั้นไซ ดีแน่ เอ่ยขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้ฟัง การพูดถึงในพระไตรปิฎกในเล่มที่เก้าสิบเกี่ยวกับจิตเกี่ยวกับกุศลธรรมโลกุตตรธรรมในเหตุปัจจัยในสุขเวทนาสิ่งที่เกิดขึ้นการวางอุเบกขาขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องท่านท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้ทำบุญที่วัดท่าตอนแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้ และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร ด้านหลังเป็นแม่น้ำกกนะคุณโยม นะเป็นแม่น้ำที่ วันนี้น้ำเยอะหน่อย